ทำคลิปต่อจากคลิปนี้นะครับ ก็เอาจะวิธีการว่าที่เราไว้จุกเนี่ย มันจะทำให้เราหัวเล็ก แต่ว่ามันก็มีมีประโยชน์อย่างหนึ่งคือสำหรับพวกที่ที่เขาต้องการที่จะเอาจุกไปปลูก แต่ทางไร่ภูมิจะไม่นิยมใช้จุกนะครับ แต่ไร่ไร่ภูก็จะขอเสนอเคล็ดลับให้เพื่อนๆที่ใช้จุกนะครับ การใช้จุกเนี่ยถ้าเกิดเราทำเองปลูกเองอ่ะมันจะดีอย่างหนึ่งคือว่าเราจะเลือกจุกได้เนี่ยจุกคนนี้สวยมากเลย คือเพราะว่าหัวเขาไม่ใหญ่ไงเขามากินที่จุกหมดเนี่ย ถ้าเราไม่แคะถ้าเกิดคลิปที่ไร่ภูทำคือการแคะจุกทำให้สมมติหัวใหญ่ แต่ถ้าเกิดเราเนี่ยเรามีมีส้นเรามีจุกเนี่ย หัวเราจะเป็นท่านี้จะไม่ใหญ่ จะอยู่แค่โลเนี่ยเนี่ย อืมเนี่ย ถ่ายให้ให้เขาดูเนี่ยเออคันนี้อืม ถ้ามีจุกหัวจะไม่ใหญ่ หัวไปนั้นนะอ่ะกลับมาที่ไร่ภูนะครับ แล้วไร่ภูก็นี่ แนะนำการ เอาจุกไปปลูกครับเพื่อนๆทำอย่างนี้นะครับ มันจะได้ผลดีกว่าการที่เราจะปลูกเลย ถ้าเกิดเราไปปลูกแบบเนี้ย ถ้าปลูกคนเนี้ยได้มันก็ออกครับ แต่มันช้า แต่ถ้าพันเนี้ยเราลอกนะครับ ลอกนี่ออกเห็นไหมราก และให้แผลตรงนี้เน่า มันมีวิธีครับ ชุบน้ำยาครับ น้ำยากันเน่ากันเชื้อราครับ ชุบลงไปแล้วเข้าไปปลูก แล้วต้นพันธุ์ต้นนี้มันจะไม่เน่า เพราะมีเพื่อนๆที่เขาเดือดเสียหายจากการทำอย่างนี้ครับบางทีเขาไม่รู้นะครับ คนที่เขาเป็นเขาก็ไม่บอกเขาหวงวิชาเราแบบไม่ห่วงครับ เราเข้าใจเพราะเราที่คนเรามันก็แค่นี้ครับมีอะไรก็แบ่งปันครับ นี่ครับ อันนี้ไม่ปลูกได้เลย ชุบน้ำยาแล้วก็ปลูกลงไป รับประกันจะไม่เน่า